สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 เริ่มเดือนแรกของปีมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ ธรรมศิลป์ในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกโอ้อาบน้ำมนต์เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันแล้วนะคะ ในช่วงเปิดมาต้อนรับปีใหม่กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกใครที่ มีเคราะห์กรรมใดๆในช่วงปีพุทธศักราช 2567 ในช่วงปีพุทธศักราช 2568 กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกดังนั้นให้ไปทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิอาบน้ำมนต์ซะบ้างก็จะยิ่งดีเหมือนเป็นการไล่ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ ชั่วร้ายต่างๆในชีวิตให้ออกไปนะคะไปมูต้องมูไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาบน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาอาบในช่วง วันที่1 มกราคุณอาบน้ำมนต์เลยอาบด้วยตัวเองก็ได้นั่งอาบกลางแจ้งเอาน้ำมนต์จากวัดดังๆจากวัดที่คุณเคารพนับถือตั้งถังน้ำกลางแจ้งนะคะแล้วเติมน้ำมนต์ลงไปแล้วอาบตั้งแต่หัวยื่นเท้าไปทางทิศตะวันตกไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะคะมันจะทำให้คุณพบเจอกับสิ่งที่ดีงามนะคะเขาเรียกว่ากอดรัดในที่นี้คุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีคุณอาจจะมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณคุณอาจจะเจอความรักที่ดีๆหรือคุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี คนที่ดีกับคุณอย่างจริงใจเกิดขึ้นนะคะใครที่โสดก็อาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจใครที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองของคุณก็อาจที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานทำการมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะคำว่าเงินใต้โต๊ะอาจจะมีการที่เรียกว่าใครที่ชอบบนบานศาลกล่าวอะไรก็ตามก็อาจที่จะต้อง ระมัดระวังการติดสินบนหรือบางทีบางคนอาจที่จะต้องทำงานอะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการที่จะต้องมีการใต้โต๊ะเกิดขึ้นก็ต้องให้บ้างเพื่อที่จะได้ให้งานของคุณไหลลื่นหรือใครที่ไปสมัครงานก็อาจที่จะต้องมีเกณฑ์เสียใต้โต๊ะนะถึงจะได้งานได้ง่ายๆวานอนได้แก้ววานอนได้แก้วนี่เขาบอกว่าเหมือนลิงได้แก้วลิงได้แก้วอาจจะไม่เห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ผู้ที่เกิดวันเสาร์กาลโยกในปีนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะมันยังอยู่ในช่วงต้นปีนะมันยังตกคำว่าโลกาวินาศอยู่บางทีคุณอาจที่จะมองข้ามในสิ่งที่ดีๆหรือ มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วคุณมองข้ามไปเขาเหมือนกับเขาเรียกว่ามีของดี มีสิ่งที่ดีอยู่ในมือแต่ไม่มองเห็นคุณค่าก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ดีๆอยู่ในมือของใครบางคนแต่เขามองไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะเขาบอกว่า เป็นช่วงที่เรียกว่า คุณอาจที่จะต้องทำอะไรแบบครบวงจรอย่างเช่นว่าการงานที่คุณทำอยู่มันอาจจะเป็นการงานที่ครบวงจรส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะคุณอาจจะต้องย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่คุณทำ เพื่อที่จะทำให้คุณเกิดความชำนิชำนาญมากยิ่งขึ้นมันจะส่งผลทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะทำให้มีผลงานทำให้มีความโดดเด่นในสิ่งที่คุณทำให้มากยิ่งขึ้น รอเวลาสักนิดหนึ่งนะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องรอเวลารอโอกาสสักนิดหนึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าคุณต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งแล้วมาถึงจะได้รับโอกาสดีๆหรือมีคนเห็นคุณค่าของคุณใบต่อมาได้ หลังวันที่15ไปแล้วน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าในตัวคุณขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแสดงผลงานแสดงศักยภาพให้โดดเด่นขึ้นมา เรียกว่า อะไรที่ปรุงแต่งแล้วทำให้มันโดดเด่นขึ้นมารีบทำเลยเพราะเป็นช่วงจังหวะที่น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบตักตวงในสิ่งที่โอกาสที่จะเข้ามาหลังวันที่15ไปแล้วจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ในวิชาความรู้ที่คุณจบที่คุณสำเร็จเอาวิชาความรู้ตรงนั้น ตีแผ่ออกมาให้เขาเห็นศักยภาพของคุณให้มากๆบอกได้เลยว่าวิชาความรู้ต่างๆมันจะเป็นโล่คุ้มครองคุณทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆทำให้อะไรก็ตามที่มันจะเข้ามากระทบคุณทำให้คุณเดือดร้อนจะไม่สามารถทำให้คุณเดือดร้อนได้เพราะวิชาความรู้เพราะการปรุงแต่งที่พัฒนาต่อยอดของคุณทำให้เป็นโล่ที่ดีทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอย่าทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทาง มันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าถ้าคุณทำอะไรออกนอกลู่นอกทางไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรมมันมีเกณฑ์ของการมีคดีความเกิดขึ้นได้หรือบางคนที่ไม่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ออกนอกลู่นอกทางก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนที่คุณอาจจะกลายเป็นว่าคุณเก่งคุณขยันคุณทำงานดีแล้วมันคุณอาจจะถูกตีกรอบให้คุณต้องทำในสิ่งนั้นมากเกินไปอึดอัด ออกนอกกรอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องเป็นความรับผิดชอบของเราคนเดียวหรือความผิดที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าเราต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างหนักสักนิดนึงนะคะมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเกิดขึ้นได้แต่เขาบอกว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันเต็มที่นะคะคุณทำอะไรที่มันเต็มที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมอบใจให้กับคุณเลยว่าคุณเป็นคนที่มีผลงานถึงแม้จะทำอะไรที่อยู่ในกรอบ ทำอะไรที่รู้สึกอึดอัดทำอะไรที่มันค่อนข้างยากค่อนข้างเหนื่อยคุณไม่ปฏิเสธคุณไม่พูดไม่บ่นเลยผู้ใหญ่มอบใจให้กับคุณดังนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงปลายปลายเดือนนะเขาบอกว่าปลายเดือนเลยเนี่ยการงานของคุณดีมากเลยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความ ศรัทธาในตัวคุณเรียกว่ามอบใจให้กับคุณเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้อะไรมาแบบง่ายๆถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะหนักนะคะถึงแม้จะเกิดความอึดอัดใจถึงอาจจะมีอยากจะมีปากเสียงอาจอยากจะโต้ตอบบ้างให้อึดเอาไว้ แล้วบอกได้เลยว่าผู้ใหญ่มอบใจให้ดังนั้นน่ะการงานของคุณเนี่ยไม่ใช่แต่เพียงมอบใจนะการงานของคุณอาจจะมีความก้าวหน้าได้มากยิ่งกว่าเดิมดังนั้นการงานเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์กำลังจะดีแต่มันมีอุปสรรคนะอย่าลืมว่ามันเป็นโลกาวินาศไงอุปสรรคติดขัดการเหนื่อยที่ต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นรู้สึกท้อรู้สึกอยากจะออกรู้สึกแบบว่าอึดอัดไปสมดทุกอย่างแต่ว่าผู้ใหญ่อ่ะ เขามองเห็นในความสามารถในความโดดเด่นของตัวคุณอยู่นะเพียงแต่ตัวเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้อาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ อาบน้ำมนต์อย่างที่ว่านะคะการเงินเป็นยังไงการเงินในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ดีมากกว่าปีที่แล้วขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะยังมีการกระท่อนกระแท่นยังมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นอาจจะมาจากสุขภาพอาจจะมาจากเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเป็นดินพอกหางหมูมาจากปีที่แล้วนะคะแต่มันก็จะค่อยๆคลี่คลายขึ้นแต่เรื่องว่าการเงินก็ยังฝืดเคืองอยู่แหละในช่วงเดือนมกราคมแต่มันก็ยังจะมีทางออกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องมีความ อาจจะมีเกณฑ์ของการรับผิดชอบกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเข้ามาแต่คุณก็ยินดีที่จะจ่ายหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหมดไปกับเรื่องการศึกษาหมดไปกับเรื่องการเรียนรู้ต่างๆนะคะหรืออาจจะหมดไปกับเรื่องการเรียนก็ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเขาบอกว่าใครโสดก็จะเจอคนถูกอกถูกใจนะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วเขาบอกคู่ครองของคุณอาจจะช่วยส่งเสริมผลักดันสนับสนุนคุณประคับประคองให้คุณ ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีเรียกว่ารักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ แต่ก็ถ้าใครเป็นโรคหัวใจอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะรักษาหาย ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ โอ้เสียงอึกกระทึกหน่อยนะ หลานหยุดนะคะ หยุดยาวซะด้วย หยุดอะไรนะคริสต์มาสไปยันปีใหม่เลยนะคะ เริ่มหยุดตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ เรียนวันสุดท้ายนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าสุขภาพเนี่ย ใครที่แข็งแรงดีก็วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่ายังแข็งแรงดีอยู่ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพอย่างเช่นเป็น ความดันนะคะ เป็นโรคหัวใจ หรือเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดต้องดูแลนะคะ ต้องดูแลต้องลดอาหารลดการกินซะหน่อยนะคะ ระวังการเป็นโรคอ้วนได้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินบ้างนะคะ ทีนี้โชคลาภมีไหมโชคลาภยังไม่มีนะต้องบอกเลยโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยยังไม่มีแต่โชคลาภที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานมาดามมองว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านหน้าที่การงานซะมากกว่านะคะแต่โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยยังไม่มีใครที่มีเกณฑ์ที่จะศึกษาเรียนรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนด้านหน้าที่การงานของคุณบอกได้เลยว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแต่เป็นการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมที่แบบว่าค่อนข้างแบกรับภาระค่อนข้างหนักอึ้งเลยทีเดียวนะคะค่อนข้างจะหนักสักนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ขอให้มันข้ามผ่านกาลโยคไปก่อนในช่วงเนี้ยจนถึงเมษาทนหน่อยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เพราะมันยังเป็นโลกาวินาศอยู่แต่ก็เรียกว่าคุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกนะคุณกำลังจะดีขึ้นนะ9 มกราเนี่ยกำลังเริ่มดีขึ้นอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ไปมูสักนิดหนึ่งไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อยอย่าปล่อยปละละเลยอย่าเขาบอกว่าใครที่สวดมนต์ได้ก็สวดมนต์ใครที่นั่งสมาธิได้ก็นั่งสมาธิซะนะคะ วันที่1 มกราเริ่มต้นปีเนี่ยอาบน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์ไล่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตแล้วไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะไปไหว้ วัดระฆังเพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงไปสวดชินบัญชร10จบแล้วขอพรจากสมเด็จพุทธาจารย์โต1ข้อเท่านั้นนะคะ เมื่อสำเร็จแล้วเราค่อยไปไหว้ขอข้ออื่นเพิ่มเติม ไปวัดอรุณเพื่อให้ชีวิตพบกับเจอกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปวัดกัลยาณมิตรเพื่อให้มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะไหว้ขอพรซะแล้วคุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีอุปสรรคติดขัดใดๆที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนที่ดีมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ชี้ช่องทางที่ดีให้กับคุณนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงที่มันจะมีโอกาสชีวิตกำลังจะพลิกแหละ ชีวิตกำลังจะพลิกไปในทิศทางที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แต่มันอาจจะเจออุปสรรคติดขัดอยู่บ้าง เพราะว่ามันเป็นโลกาวินาศไงนะคะ ก็จบคำพยากรณ์นะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ไปแก้ไขไปทำในสิ่งที่ส่งเสริมให้ตัวเองดีขึ้นอย่างที่มาดามแนะนำนะคะ มันก็จะทำให้อุปสรรคติดขัดเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไป ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะหรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวกับมาดามทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชญ์คนอ่านดวงสำหรับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ